ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับจากวันที่16 สิงหาคม 2563นะครับทุกท่าน สูตรคำนวณนะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับ ใช้หลักหน่วยบน คูณ3นะครับ คูณ3แล้วก็บวก2คงที่นะครับคูณ3คงที่บวก2คงที่นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็บวก1บวก1แล้วก็บวก5นะครับก็จะได้เด่น4ตัวนะครับ สูตรนี้ก็ ลงมาก็เข้าไป2งวดแล้วนะครับ เรามาดูกันฮะวิธีคิดนะครับ3นะครับวันนี้ได้3นะ3นะ โยงมาให้หน่อยตัวนี้นะครับ3คูณ3นะครับ3คูณ3ได้9นะครับ9บวก2ได้11นะครับ11นะ ดีนะครับ11เด่นตัวแรกของเราคือเลข1เด่นตัวที่2บวก1 1บวก1ได้2นะครับ เด่นตัวที่3บวกเพิ่มไปอีก1เป็น3นะครับ เด่นตัวที่4นะครับ บวกเพิ่มไปอีก5เป็น8นะครับนี่ ได้1 2 3 8นะครับมาตามสูตรนะฮะ เด่นหน่วยล่าง1 2 3 8งวดต่อมาผลรางวัลออก98เห็นไหมครับนี่98 8เข้านะครับ นี่ฮะ ดูต่อไปครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับอย่าเพิ่ง ตำหนินะครับทุกท่านก็ลองดูก่อนนะ เป็นผลจากการคำนวณนะครับ มาดูงวดต่อมากัน เหมือนเดิมครับ หลักหน่วยบนคือ8นะ8มาตั้งนะฮะคูณด้วย3นะ8 3 24 24บวก2ได้26นะครับนี่ ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข6นะฮะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก5ได้13นะครับนี่ฮะ ได้6 7 8 3นะครับเด่นหน่วยล่างในงวดถัดไปนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก77นะครับก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับนี่เลข7นะเข้าหลัก10ด้วยนะฮะ นะ เข้าไปนะครับเลข7นะครับนี่นะ ต่อมามาดูต่อครับนี่ครับ หลักหน่วยบนนะมาเป็นตัวคำนวณนะฮะได้6นะครับวันนี้ได้6 6คูณด้วย3คงที่6 3 18 18บวก2ได้เท่ากับ20นะครับ ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข0นะครับ0บวก1ได้1เด่นตัวที่2 1บวก1ได้2เด่นตัวที่3 2บวก5ได้7นะครับเด่นตัวที่4เด่น0 1 2 7นะครับหน่วยล่างงวดถัดไปนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก2 2นะครับ เข้านะครับเลข2นะ หลักหน่วยนะครับ หลัก10ด้วยนะครับวันนี้ เข้าไปนะครับ ต่อมา เหมือนเดิมครับเลข5มาตั้งเลยฮะนี่ลากมา ตั้งนี่ฮะ5คูณด้วย3นะครับ บวกด้วย2นะ5 3 15 15บวก2ได้17นะครับนี่ เด่นตัวแรกคือเลข7เห็นไหมฮะ เด่นตัวที่2คือเลข8นะครับเด่นตัวที่3บวก1เป็น9นะครับ เด่นตัวที่4 9บวก5ได้14นะครับนี่ เขียนตรงนี้นะฮะอันนี้บวก1นะ บวก1บวก5นะครับ ได้14ผลรางวัลงวดต่อมาออก2 4หลักหน่วยคือเลข4นะครับ ของเราก็เข้านะครับนี่เลข4นะครับนี่ นะครับ ต่อมาสูตรเหมือนเดิมหลักหน่วยบนนะฮะมาตั้งเลยนี่7นะครับ7 3 7คูณ3ได้21นะ21บวก2ได้23นะครับ ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข3นะ เด่นตัวที่2บวก1เป็น4เด่นตัวที่3บวก1เป็น5นะครับ5บวก5ได้10หรือ0นะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับได้เด่น3 4 5 0ผลรางวัล2ตัวล่างงวดต่อมาออก6 4นะครับ6 4หลักหน่วยคือเลข4นะครับ หลักหน่วยคือเลข4เข้านะครับของเราหลักหน่วยนะครับเลข4นะนี่ นะฮะ ต่อไปเหมือนเดิมฮะเอามาเหมือนเดิมนี่หลักหน่วยบนเอา7มาฮะ7มาคูณด้วย3บวกด้วย2ผลลัพธ์ก็ต้องเหมือนเดิมนะฮะ23นะครับ ก็จะได้3 4 5และ0นะครับทุกท่านนี่สูตรเหมือนเดิมมาตัวเดิมนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก83ครับนะฮะ83นะเข้าที่เลข3นะครับท่านนี่เลข3นะ เข้านะครับหลักหน่วยล่างนะ เรามาดูงวดต่อไปกัน เหมือนเดิมครับ8มาเลยนี่8มาตั้งคูณด้วย3นะครับ บวกด้วย2คงที่นะครับ8 3 24 24บวก2 25 26นะครับ ได้26นะครับทุกท่าน6เด่นตัวแรกนะครับ6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8นะฮะ8บวก5ได้13ได้3นะครับทุกท่านนี่ ฮะ ก็ผลรางวัลงวดต่อมาออก53นะครับทุกท่านนี่มานะครับหลักหน่วย2ตัวล่างนะ มานะครับหลักหน่วยนะนี่เลข3นะ ผ่านนะครับ สูตรนี้นะฮะ นะฮะ น่าสนนะครับสูตรนี้ลองนำไปพิจารณาดูนะครับทุกท่านนะ ก็เป็นแนวทางเลือกนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ มาดูงวดต่อไปกันครับ6มาเลยครับงวดนี้ก็6มาเลยนี่6นะ6มาตั้งนะคูณด้วย3คงที่6 3 18 18บวกด้วย2คงที่18บวก2ได้20นะ ท่าน20เราได้เหรียญตัวแรกก็เลข0นะเหรียญตัวแรก เหรียญตัวที่2 0บวก1ได้1นะครับเหรียญตัวที่3 1บวก1ได้2เหรียญตัวที่4 2บวก5ได้7นะครับทุกท่าน ได้0 1 2 7นะครับเด่นล่างหลักหน่วยนะครับในงวดถัดไปนะผลรางวัลงวดต่อมาล่าสุดออก92นะครับท่านนี้92นะ มานะครับ2นี่ครับเลข2อยู่นี่นะ โอเคนะครับ นะฮะ92นะครับท่าน ก็มานะครับ8งวดติดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดแล้วนะครับอันนี้งวดที่16 สิงหาเป็นงวดที่9นะครับนะ ดึงมาเลยครับเลข1หลักหน่วยบนนะครับตัวคำนวณของเรานะ เอา1ตั้งไปคูณด้วย3ครับ บวกด้วย2เท่ากับ1คูณ3ได้3 3บวก2ได้5นะครับท่านนี่เด่นตัวแรกเลยครับเลข5งวดนี้ เด่นตัวที่2บวกเพิ่มไปอีก1ก็เป็น6นะฮะ เด่นตัวที่3บวกเพิ่มไปอีก1ก็เป็น7 5 6 7อ้าวเด่นตัวที่4 7บวก5ได้12นะครับท่านนี้ได้2มา1ตัวนะ ก็มารอผลกันฮะว่า จะมาตัวไหนจะมานะครับรอผลนะ เด่น5 6 7 2นะครับงวดวันที่16 สิงหาคมนะครับหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยล่างนะครับเด่นล่างนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ